ยังมียกน้ำหนักด้วย ซึ่งของเรามีติดเหรียญนะครับ ได้เหรียญเงินในรุ่น แปดสิบหก กิโลกรัม นี่เป็นกีฬายกน้ำหนักในกีฬาเอเชียนยูธเกมนะครับ ซึ่งแข่งที่บาเรนรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิง กลุ่ม เอ ท่า snatch กนิษฐาแซ่ตั้ง วัย สิบเจ็ด ปีจากประเทศไทยนะครับ ยกผ่านทั้ง สาม ครั้งน้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม แปดสิบสี่ กิโลกรัม และก็ แปดสิบหก กิโลกรัมนะครับ ก็น้ำหนักสถิติอยู่ที่ แปดสิบหก กิโลกรัม คว้าเหรียญเงินไปครอง ก็นับเป็นเหรียญรางวัลแรกของทีมยกน้ำหนักไทยในการแข่งขันครั้งนี้ เหรียญทองเป็นนักกีฬาจากอุซเบกิสถานนะครับ สถิติได้ แปดสิบแปด กิโลกรัม อันดับ สาม เป็นนักกีฬาจากจีน แปดสิบสาม กิโลกรัม
ค่ะ ส่วนท่า clean and jerk นะคะกนิษฐานี่ยกไม่ผ่านทั้ง สาม ครั้งน่าเสียดายนะคะ เหรียญทองในท่านี้เป็นของอับดูมุทาโลจากอุซเบกิสถานค่ะ ก็ยกไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมเป็นสถิติใหม่ของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเหรียญทองที่ สอง ของตัวเองค่ะ เหรียญเงินเป็นจางซินยี่ยกได้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมนะคะ ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของ
อืม
เอเชียนยูธเกมด้วย
ครับ
ที่ให้เหรียญตั้งแต่ท่า snatch ท่า clean and jerk คือปกติเนี่ยจะให้แต่น้ำหนักรวมอย่างเดียวนะคะ
ใช่ ส่วนใหญ่การแข่งขันกีฬามหกรรมรายการใหญ่ๆเนี่ยเขาจะให้น้ำหนักรวมเลย
อืม ค่ะ
นะครับ จะไม่ให้แยกเหรียญท่า
ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ทัพยกน้ำหนักไทยเนี่ยยังคว้ามาเพิ่มอีก สอง เหรียญทองแดงจากทัพกีฬาไทยนะคะ คว้ามาได้อีก สอง เหรียญทองแดงจากว่ายน้ำก็ทำให้ตอนนี้ทีมไทยโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะคะ คว้าไปแล้ว สิบสาม เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงินกับอีก แปด เหรียญทองแดงอยู่อันดับที่ สาม ของตารางเหรียญรางวัลด้วยนะคะ ส่วนอันดับที่ หนึ่ง เป็นทีมชาติจีนค่ะมี สี่สิบแปด เหรียญทอง อันดับที่ สอง อุซเบกิสถาน สิบเก้า เหรียญทอง น่าแปลกใจสำหรับเอเชียนยูธเกมในครั้งนี้นะคะ เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ